I dare you to fix
สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋า อ่าวันนี้ป้านุชก็ไม่มีไม่ได้หุงข้าวเนาะ เอ่อป้านุชก็จะมาตุ๋นไข่นะคะทุกคนจ๋า อ่าตุ๋นไข่ อ่าแล้วก็ยำเอ่อเขาเรียกอะไรล่ะลาบขนมจีนนะคะ เอ่อยะลาบขนมจีนด้วยเนาะ อันนี้ป้านุชจะเปิดให้ดูเลยนะคะ นี่ทุกคนขา หน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนดูนะ อุ้ยร้อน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 นี่ ตุ๋นไข่ของป้านุชก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนไข่สี่ฟองเนาะ เดี๋ยวตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ อ่าให้เขาแบบ สุกมากๆอ่ะทุกคนบางกลางก็ บางกลางยังไม่สุกเนาะนั่นน่ะแลดูเหลืองๆอยู่นะ เออ เดี๋ยวป้านุชก็จะพามาชมต่อนะคะ ทุกคนดูนะป้านุชทำเอ่อ ลาบขนมจีนเนาะเออนี่นะคะทุกคนจ๋า ป้านุชทำลาบขนมจีนนะป้านุชใส่อะไรบ้างเอ่ยใส่หอมหัวแดงใส่ผักชี ผักชีไทยนะคะ แล้วก็อืมจะมีน้ำปลาร้านิดนึง อืมแล้วก็มีข้าวคั่วด้วยเนาะ อ่าแล้วก็ตามด้วย ดองผักเสี้ยนฝรั่งนะคะทุกคน นี่นะคะอาหารของป้านุช ของแฟนเขาก็จะทานอีกอย่างเนาะทุกคนจ๋า เขาก็จะเป็นฮอทดอกหรือว่าอะไรยังไม่รู้นะคะทุกคนจ๋า แล้วแต่เขาเนาะทานไม่เหมือนกันนะ อาหาร ก็มีผักด้วยเนาะนี่มีผักตามด้วยสลัดเนาะอาหารต่อไปก็คือนี่ไง <laughs> อาหารอาหารพอทานข้าวเสร็จป้านุชก็จะทานอันนี้นะทุกคนเนี่ยอืม แล้วก็มี แคนดี้เนาะอืมป้านุชชอบเวลาเวลาทานข้าวเสร็จแล้วเนาะก็จะอมเม็ดสองเม็ดเนี่ย อืมไม่แต่เขาไม่หวานนะเขาจะออกเป็นแบบสตรอเบอรี่อะไรเงี้ย อืมเหมือนแต่ขนมเด็กอะทุกคนอืมเดี๋ยวป้านุชจะให้ดูนะข้างในอะมันเหมือนของเด็ก ของเด็กเลยแหละทุกคนป้านุชชอบไง เออชอบอะไรแบบ แบบทานเหมือนเด็กๆอะทุกคนดูนะ <laughs> นี่เป็นอย่างนี้เนาะ อืมเป็นเหนียวเหนียวอ่ะเนาะ อืม อมเม็ดสองเม็ดมันก็จะนานหน่อยนะทุกคนไม่กินเยอะนะ อืม วันนี้ก็ไปเอามาอีกสองถุงทุกคนดูนะอืมงกมะ อืม เดี๋ยวหันไปดูตุ๋นไข่อีกรอบนึงนะคะทุกคน นี่ไง ตุ๋นไข่อีกรอบนึงก็ใกล้จะสุกแล้วนะ อืม แต่ก็รออีกนิดนึงทุกคน นิดนึงเนาะ ตามมาชมกับ ตามมาทานกับป้านุชนะคะทุกคนค่ะ อืม <laughs> เคี้ยวลูกอม ติดฟัน <laughs> ทุกคนจ๋าเสร็จแล้วจ้า ตุ๋นไก่ของป้านุชนะคะ เหมือนพุดดิ้งเลยเนาะทุกคน ดูนะคะ <laughs> ดูนะ เออ แข็งแล้วทุกคนจ๋า นี่ ดิ้ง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  ตุ๋นไข่น่ากินมากทุกคนจ๋า อืม อันนี้ของแฟนนะ ไม่เหมือนกันเนาะ อ่ะ มาทานกับป้านุชนะคะทุกคนค่ะ ตามมานะจ๊ะ ตุ๋นไข่แบบง่ายๆทุกคน สี่ฟองได้แค่นี้เนาะ อ่า ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ จะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า บ๊าย บา
I dare you to fix me.
ย